EP นี้ยังอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวกันบ้างไปรับฟังกันจีนปิดเกมเขมรเรียกไปสารภาพอย่าทำตัวเป็นนกสองหัวเหยียบเรือสองแคมคนสุรินทร์ไม่ทนไฟเขียวถล่มยึดตาควายคืนเขมรร้องไทยส่งเจ้าหน้าที่รังวัดลงบ้านหนองจานแล้วห้าวไม่ยอมหยุดขุดคุเลเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปขนอาวุธเข้าหน้าแนวรายละเอียดทั้งหมดนี้ไปรับฟังกันท่านผู้ชมครับก่อนที่จะไปฟังข่าวสารนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเวลาที่ผมอัพคลิปลงไปไปเริ่มจากข่าวนี้กันก่อนท่านผู้ชมครับชาวสุรินทร์ไม่ทนแล้วนะฮะล่าสุดออกมาประกาศลั่นต่อหน้าแม่ทัพกันเลยทีเดียวท่านผู้ชมครับบอกว่าปราสาทตาควายปราสาทบ้านผมต่อให้บ้านผมจะพังอีกสัก 2-3 หลังสวนยางจะพังทั้งไร่แต่ถ้าประเทศไทยได้คืนผมก็ยอมเอาเลยครับท่านนี่คือความรู้สึกของคนในพื้นที่จริงๆนะครับที่อย่างที่ทุกท่านทราบไปเลยครับว่าชาวบ้านไทยนิยมอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เป็นผู้บุกเบิกปราสาทตาควายท่านผู้ชมครับพากันถางป่าถางดงตั้งแต่ปีพ.ศ. 2549 ตอนนั้นยังเป็นป่ารกทึบกันอยู่เลยท่านผู้ชมครับก็พากันมาบูรณะขุดดินทรายนะครับที่ทับถมตัวปราสาทเนี่ยจนกลายเป็นตัวปราสาทที่สวยงามที่เราเห็นในปัจจุบันซึ่งอยู่ในเขตอธิปไตยของไทยของเราแบบ 100% กว่าจะเจริญกลายเป็นที่ท่องเที่ยวยอดนิยมขนาดนี้อยู่ดีๆเขมรก็มาฮุบเอาซะงั้นใครจะไปทนได้เลยครับขนาดเราเองไม่ได้อยู่ในพื้นที่แล้วคนในพื้นที่เขาจะคิดยังไงท่านผู้ชมครับความรู้สึกเนี่ยมันจุกอกคูณร้อยอยู่แล้วปราสาทตาควายเป็นของประเทศไทยนะครับเป็นมรดกของคนไทยเป็นมรดกของลูกหลานในรุ่นถัดไปต้องไปตกอยู่ในเนื้อมือของเขมรที่มันไปยึดครองตัวปราสาทตอนนี้มีหนำซ้ำล่าสุดอย่างที่ผมเปิดภาพให้ดูนะครับว่าความเสื่อมโทรมของปราสาทนั้นเนี่ยมันยากมากที่ชาวไทยของเราเนี่ยจะทำใจกันได้นะครับเพราะเขมรมันไร้มนุษยธรรมมันเอาตัวปราสาทเป็นโล่ป้องกันนะครับแล้วก็ตั้งฐานปืนกลในตัวปราสาทเลยยิ่งชาวบ้านเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยไม่อยากจะรอทหารด้วยซ้ำนะครับอยากจะบุกเข้าไปเองนะฮะเอาไม้หน้าสามฟาดกระบาลเขมรซะหน่อยทำมาอย่างนั้นเนี่ยเขาคงไม่มาประกาศลั่นต่อหน้าท่านแม่ทัพนะครับว่าแม้เขาจะเสียบ้าน 3-4 หลังเสียสวนยางพาราเป็นไร่ก็ไม่เป็นไรขอแค่ให้ยึดคืนกลับมาให้กับคนไทยซึ่งมันก็มีหลายทางนะครับที่จะช่วยกันกดดันนะฮะผมได้เสนอไปแล้วใน EP ก่อนก็คือไปเร่งนะครับกรมศิลป์ซะกระทรวงไหนที่ดูแลในเรื่องนี้ทำหนังสือไปหายูเนสโกด่วนนะครับให้เขาลงมาช่วยกดดันในเรื่องของการทำลายสถานโบราณนั่นก็เป็นอีกทางหนึ่งที่เราเองเนี่ยจะได้ตัวปราสาทคืนนะครับเพราะว่ามันตั้งอยู่ในประเทศไทยจริงๆซึ่งหน่วยงานภาครัฐจะต้องช่วยกันหนุนนะฮะส่วนทางการทหารนั้นเขาพร้อมที่จะยึดอยู่แล้วท่านผู้ชมครับแค่รอจังหวะถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในเขตพื้นที่ประเทศไทยก็จริงครับแต่ปัญหาก็คืออย่างที่ผมบอกกล่าวไปก่อนหน้านั้นคือมันวางสนามทุ่นระเบิดเนี่ยใหญ่เลยท่านผู้ชมครับและพื้นที่ตรงนั้นเองก็ใช่ว่าจะบุกเข้าไปถึงตัวปราสาทได้เพราะว่ามันเป็นโกรดหินภูมิประเทศค่อนข้างซับซ้อนท่านโฆษกกองทัพก็เคยมาบอกแล้วนะครับว่ายุทธศาสตร์ที่สำคัญที่เราจะต้องยึดก่อนก็คือเนิน 350 ถ้ายึดตรงนั้นได้ก็ยึดตัวปราสาทได้ท่านผู้ชมครับก็ต้องเข้าใจในเรื่องนี้แต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายตอนนี้เองเนี่ยกำลังคิดกันอยู่ว่าเอ๊ะเขมรมันขุดอุโมงค์จริงไหมเพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะครับท่านรองแม่ทัพภาคที่2อย่างพลตรีณศรีอินทร์ท่านมาบอกกันนะครับว่า F6 เนี่ยหย่อนไข่ไปถึง24ลูกแต่เขมรก็ยังคงไม่เป็นอะไร เราก็ต้องคิดถึงเรื่องนี้ให้ดีๆนะครับว่าเอ๊ะมันมีบังเกอร์ปูนหรือมันมีอุโมงค์หรือไม่ที่มันเข้าไปหลบและทำไมมันยังโต้ตอบเรากลับมาได้ทั้งๆที่ F6 ทิ้งไปถึงขนาดนั้นน่ะท่านผู้ชมครับซึ่งผมเชื่อว่าก็รอให้มันเปิดมาก่อนนะครับถ้ามันเปิดมาระลอก2นี้ซึ่งผมก็ยังคงมั่นใจว่ามันมีโอกาสเปิดสูงเหมือนกันและก็มีโอกาสไม่เปิดเลยเพราะว่ามันมีปฏิกิริยาที่แปลกๆเหมือนกันทางฝั่งของเขมรท่านผู้ชมครับแต่ในเรื่องของการเติมกำลังขึ้นมาเนี่ยมันเติมกันอย่างต่อเนื่องถ้ามันเปิดอีกระลอกหนึ่งหรือมีทหารเขมรรุกล้ำอธิปไตยของเราเข้ามานะครับหลายคนเห็นคลิปที่ปราสาทตาเมือนธมตรงนั้นน่ะมันไม่ได้ละเมิดเข้ามานะครับมันอยู่ในทางฝั่งของมันนะครับและไม่มีอาวุธปืนเข้ามาเป็นการตะโกนด่าทอกันเฉยๆมันก็เลยไม่เข้าข่ายว่าเป็นการละเมิดนะครับทหารไทยของเราถ้ามันโป้งป้างขึ้นมานะครับระลอกนี้ผมเชื่อว่า AT6 เนี่ยจะเป็นฝ่ายขึ้น นะครับเพราะว่ามีวิธีการบินที่ความได้เปรียบในเรื่องของการโจมตีภาคพื้นนะครับซึ่งมันจะสามารถทำลายทุ่นระเบิดที่มันวางเอาไว้ได้เนี่ยทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการปรูพรมใช้ปืนกลยิงนะครับ และที่สำคัญเองเนี่ยทางภาคพื้นก็มีระเบิดบังกะโลอยู่แล้วผมก็เชื่อว่ามันทะลุเข้าไปได้แต่คนพูดเนี่ยมันง่ายนะใครที่เคยเป็นทหารไปลาดตระเวนมาแล้วเนี่ยโคตรเหนื่อยผมจะบอกไว้เลยนะครับไอเรานั่งอยู่บ้านกันเนี่ยมันพูดกันง่ายนะไอคนลงมือทำนี่ต้องบอกว่าเสี่ยงทั้งชีวิตพลาดแค่วินาทีเดียวคือตายอ่ะซึ่งผมเชื่อว่าทางกองทัพมีหลากหลายวิธีครับที่จะยึดเนิน350มาก่อนนะครับซึ่งผมเชื่อว่าตอนนี้มีแผนหมดแล้วเหลือเพียงแค่ให้มันเปิดมามันกล้าหรือเปล่าถ้ามันกล้าเปิดมาก็ปูพรมถล่มมันเลยทั้ง F6 กิฟเพนของเราพร้อมอยู่แล้วนะครับซึ่งผมคนนึงแหละที่ ใจร้อนเหมือนกันนะผมก็อยากได้กลับคืนมาเร็วๆอ่ะท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าคนในพื้นที่นี่เขาหนักหน่วงกว่าเพราะนั่นคือความรู้สึกนั่นคือมรดกของเขานะครับสำหรับคนสุรินทร์เองผมเชื่อว่าผมเข้าใจความรู้สึกตรงนี้เลยอ่ะโอ้โหต้องบอกว่าจับตาแล้วครับผมเชื่อว่าได้กลับคืนมาอย่างแน่นอนถ้าจะให้ผมวิเคราะห์ตามสถานการณ์ตอนนี้เองที่ฮุนมาเน็ตไปจีนและไทยของเราก็รัฐบาลเป็นศูนยากาศอยู่ในตอนนี้มันเป็นไปได้ทุกหน้าเลยถ้ามันบึ้มบั้มกันขึ้นมาเนี่ยกองทัพของเราพร้อมสวนอยู่แล้วท่านผู้ชมครับในเรื่องของทางกองทัพเนี่ยเขามีความพร้อมอยู่แล้วนะครับแต่บางเรื่องเนี่ยรัฐก็มีส่วนสำคัญในเรื่องของการเจรจาระหว่างประเทศซึ่งมันมีกฎสหประชาชาติเนี่ยระบุอยู่นะครับทหารทำแทนไม่ได้ต้องเป็นรัฐนะฮะท่านผู้ชมทางสภาเขาก็เลยเร่งไงครับในการเคาะหานายกใหม่ในวันที่3ถึงวันที่5กันยานี้ท่านผู้ชมครับเราก็จะได้รู้แล้วว่านายกคนใหม่จะเป็นใคร ซึ่งมันจะส่งผลต่อการประชุม JBC ในวันที่ 8-10 กันยานั่นเองนะครับนี่ผมจะไล่ไทม์ไลน์ให้ฟังเลยนะถ้ามันยังไม่บึ้มบั้มในช่วงนี้ก็คงจะต้องจับตาในช่วงของ JBC ท่านผู้ชมครับล่าสุดอัปเดตความเคลื่อนไหวแนวชายแดนกันหน่อยท่านผู้ชมครับหลังจากที่เขมรเองเนี่ยขุดคูเลตเสร็จแล้วนะฮะอย่างใหม่กริบเลยตามภาพเนี่ยท่านผู้ชมครับ สวยงามเลยนะทำซะดีเลยนะฮะโอ้ทำไว้เผื่อฝังด้วยนะเนี่ยขุดซะลึกเชียว ก็ต้องบอกว่าแต่ละฐานแต่ละคูเลตของเขมรในการเตรียมตัวในครั้งนี้มันชัดนะครับว่ามันรอปะทะและลอก2อยู่แล้วนะครับซึ่งแน่นอนว่าเขมรนะในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ย หลังๆมานี่มันเติมไว้ส่วนใหญ่เป็นอาวุธจากโซเวียตและเป็นของใหม่ที่เติมเข้ามาท่านผู้ชมครับก็มีทั้งอาก้าตามภาพเนี่ยท่านผู้ชมครับก็ขอบคุณเพจของ Army Military Force ด้วยนะครับที่เอาภาพเองมาบอกมากล่าวกันนะฮะ แล้วก็ยังคงมีนะครับอาวุธปืนคอนะครับมันก็ขนออกมาจากคลังสรรพาวุธของมันท่านผู้ชมครับมันสนที่ไหนล่ะ GBC มันไม่สนนะฮะมันก็ขนเข้าหน้าแนวแล้วฮะท่านผู้ชมตอนนี้เองมันก็เตรียมความพร้อมรุกรานเราอย่างเต็มที่ซึ่งมันก็น่าจับตาเลยครับในเรื่องของการรุกรานไทยของเราอีกรอบเนี่ยท่านผู้ชมถ้ามันได้ไฟเขียวจากพ่อใหญ่สี นะครับ อย่างที่เราเห็นตามภาพนะเพราะว่าพ่อใหญ่สีเองก็ชวนเขมรนะครับชวนทั้งกษัตริย์ตอนแรกออกข่าวว่าชวนกษัตริย์ไง กลัวทางฝั่งของสหรัฐจะเสียหน้าพอมันดูเชิงสหรัฐแล้วว่าไม่เอาแน่ๆแล้วเนี่ยนะฮะฮุนมาเน็ตก็บินไปที่จีนเลยหาพี่สีนะฮะพี่สีเองก็ต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับกับเข้าคอกฮะท่านผู้ชมสำหรับทางฝั่งของเขมรนะครับอ่ะ มาลูกมาว่าอย่างนั้นตอนเข้าคอกมานี่นะฮะหลังจากที่หลุดจากโซ่นะครับของคอไปนะครับวิ่งผ่านกัดชาวบ้านเขาก็ต้องบอกว่ากลับมาอยู่ในห่วงนะฮะอยู่ในโซ่ของสีอีกแล้วนะครับพี่สีเองก็คงจะต้องมีการตกลงกันหน่อยนะครับเพราะว่าการกระทำแบบนี้ของเขมรเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะครับผมเชื่อว่าจีนยังไงก็เข้าข้างเรานะฮะผมถึงบอกว่ามันไม่แน่ไม่นอนอาจจะมีหยุดยิงไปเลยหรือนะครับอาจจะมีการปะทะกันรอบ2ซึ่งก็เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับถ้าเกิดว่ามันมีการปะทะรอบ2กันจริงซึ่งผมก็เชื่อมั่นเหลือเกินอันนี้คือวิเคราะห์ส่วนตัวนะครับไม่เกี่ยวกับข้อมูลของกองทัพนะครับการที่ฮุนมาเน็ตไปจีนในครั้งนี้แล้วก็มีการประชุมกันอย่างจริงจังอย่างที่เห็นในภาพท่านผู้ชมครับโอ้โหอันนี้น่าสนใจนะฮะว่ามันกำลังเตรียมการอะไรกันอยู่หรือมีข้อตกลงอะไรที่ต่อรองกันอยู่ไหมแต่ที่แน่เองเนี่ยผมเชื่อนะฮะว่าเขมรไม่มีอะไรไปต่อรองกับจีนได้หรอกครับนอกจากพี่จีนจะสั่งนะฮะว่า จะทำอย่างนั้นจะต้องเป็นแบบนี้นะฮะและที่สำคัญเองผมก็ยังคงเชื่อมั่นว่าจีนจะไม่ทำร้ายไทยการที่ฮุนมาเน็ตพยายามที่จะเหยียบเรือสองแคมจะปาสองมือแบบนี้เองเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ท่านผู้ชมครับด้วยศักยภาพของเขมรที่ ไม่มีอำนาจการต่อรองอะไรเลยอ่ะมันไม่เหมือนไทยเรานะไทยของเรามีอำนาจการต่อรองค่อนข้างเยอะและถ่วงดุลอำนาจได้ดีระหว่างจีนกับสหรัฐนะครับแต่เขมรเนี่ยมันมาจากเวอร์ชั่นจีนอยู่แล้วไงคือมันไปไม่สามารถที่จะต่อรองกับสหรัฐได้อยู่แล้วนะครับผมมองว่าสหรัฐเองการที่เข้ามาหาเขมรในครั้งนี้เองเนี่ยเพื่อที่จะปั่นหัวจีนซึ่งในการประชุม Snapshot เมื่อกี้ก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับการไม่มีเขมรเนี่ยมันบ่งบอกถึงอะไรหลายอย่างเลยท่านผู้ชมหลังจากนั้นทั้งกษัตริย์ทั้งนายกรัฐมนตรีของเขมรบินไปที่จีนทั้งหมดเลยกลับไปหาพ่อใหญ่สีให้เขาจูงหางสั่นดิกๆๆนะฮะท่านผู้ชมสำหรับเขมรเนี่ย อีกหนึ่งเรื่องเลยที่ผมจะไม่ทิ้งประเด็นนี้ก็คือเรื่องของสแกมเมอร์นะครับการอาชญากรรมข้ามชาตินะครับที่อยู่ฝั่งเขมรเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นกองทัพนะครับซึ่งกองทัพเหล่านี้แหละท่านผู้ชมมันกำลังจะลุงถึงฮุนเซนอยู่นะครับหลังจากที่ฮุนเซนเนี่ยคุมมันไม่อยู่นะครับเพราะเท่าที่ทราบกันมาผมก็เชื่อว่าทุกคนรู้นะครับว่าพวกอาชญากรรมสแกมเมอร์เหล่านี้เป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะครับทั้งหมด นะในการสนับสนุนของฮุนเซนนะครับถ้าเมื่อไหร่ที่ฮุนเซนไร้ประโยชน์ผมก็เชื่อว่าพวกนี้พร้อมที่จะหักหลังเสมอเหมือนกันนะฮะเพราะว่าพวกนี้ผีเห็นผีนะครับผีเน่ากับโลงผุมันอยู่ด้วยกันมันรู้นะฮะท่านผู้ชมครับการไปจีนเนี่ยผมก็เชื่อว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมก็ไม่อยากจะมองข้ามเลยว่าเขมรขอให้จีนมาช่วยในเรื่องของการปราบปรามสแกมเมอร์หลังจากที่ไทยของเราเนี่ยขู่ที่จะจัดการปอยเปตนะฮะท่านผู้ชมครับ ผมเชื่อว่าสแกมเมอร์ไม่พอใจในเรื่องนี้ที่มองว่าฮุนเซนเนี่ยคุมไทยไม่อยู่นะอันนี้ก็น่าสนเหมือนกันท่านผู้ชมครับดูทางฝั่งบ้านหนองจานกันหน่อยท่านผู้ชมครับวันนี้เองเนี่ยเจ้าหน้าที่นะครับได้ยกเลิก